สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราในเกม cookierun Kingdom ใน ID หลักของผม นั่นก็คือ ID Relsuke นั่นเอง เป็น ID ที่เอาไว้ใช้สำหรับการสุ่มนะครับกาชาหรืออีกเรียกสั้นๆว่า ID หลักนะครับในการทำ YouTube นะครับ ใครที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็สามารถกดแอดมาได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนผมยังไม่เต็มนะ โอเค ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มคุกกี้ BTS กันนะครับ น่าจะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะ ก็ผมเองเนี่ยได้สุ่ม EP ที่ 1 EP ที่ 2 ไปแล้วสำหรับเจ้าคุกกี้ BTS ถ้าใครยังไม่ไปดูก็สามารถกดใต้ description ด้านล่างนะครับ เพื่อเข้าไปดูกันได้เลย ก็ก่อนที่เราจะไปสุ่มคุกกี้ใดๆนะครับสำหรับเกม Cookie Run Kingdom นะ เราจะไปชำระล้างเกลือกันก่อนนะครับผม การชำระล้างเกลือของช่องเราก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปสุ่มหาเจ้าคุกกี้รสชูครีมนั่นเองนะครับผม การที่เราจะไม่เกลือนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่ายังไงนะครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะว่าเราจะต้องได้น้องคุกกี้ชูครีม อ้าว ได้เฉยเลยนะครับผมสำหรับหมื่นแรกนะครับผมตีไปว่าเป็น โลแรกนะครับผม โอเค ก็น่าจะไม่เกลือนะฮะสำหรับวันนี้ แต่ถ้ามันเกลือก็ไม่เป็นไรนะครับ มันคือของฟรีเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาบริจาคนะครับในด้านของไอเทมให้ในด้านของกิลกันก่อนเลยแล้วกันนะ ผมก็ดองเอาไว้เยอะเลยนะครับ ผมก็ลงต่างๆนะฮะ ก็ได้พวกไอเทมพวกนี้มานั่นเองนะครับผม โอเค ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าคอนเซ็ปต์คลิปกันเลยแล้วกันนะครับ เป็นการสุ่มหาเจ้าคุกกี้ BTS นะ ก็ไม่รู้จะออกไหมนะครับ ผมมีอยู่ 10,000 นะครับ ก็สามารถสุ่มได้ 4 ครั้งนะครับผม 1 ครั้งจะได้ 5 ชิ้นนั่นเองนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ได้เศษมานะ โอ้ skin นะครับผม เป็น skin RM นะ แล้วก็ได้ลูกโป่งสีม่วง แล้วก็อันนี้มีแล้วนะครับ เรียบร้อย ได้ดิวมา 2 อันนะ ก็ไม่เกลือนะ ได้ skin นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ skin มาอีกแล้วนะ อันนี้น่าจะซ้ำนะครับ โอ้ อันนี้ new นะ ก็ถามว่ามันเกลือไหมได้ skin ซ้ำ ผมมองว่าไม่เกลือนะ ได้เศษด้วยนะ 120 นะครับ ผมเอาไว้ไปแลกนะครับ ในด้านของร้านค้าคุกกี้ได้ โอ้โฮ อันนี้เกลือนะครับทุกคน เกลือแบบว่าเกลือเลยนะ แต่ได้เศษคุกกี้มาก็ถือว่าเป็นการสะสมไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่รู้นะว่าจะเกลือหรือเปล่านะ ได้เศษ RM อีกแล้วนะฮะ ตัวไม่ออกนะครับ ไม่ออก skin ก็ไม่ออก ได้เศษมานะ ไม่เป็นไรนะครับผม ก็เดี๋ยวมันก็ยังเหลือเวลาอยู่นั่นเองนะครับ ก็ไว้ก็ว่างๆก็ค่อยสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็มาสุ่มนะครับ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่อัดไว้แล้วนั่นเองนะ ทุกคนคือเป็นอัดช่วงที่ผมสอบนะครับผม แล้วก็ได้มีเวลาเอามาลงนั่นเองนะ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปทัวร์คุกกี้ที่ผมมีกันนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยก็ยังขาดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม skin ก็พอมีบ้างนะครับ ก็ต้องล่ากันไปนะ ณ ปัจจุบันที่ผมสุ่มไปแล้วนะ ก็ได้ skin เยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ดองเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็ตัดให้ทุกคนได้รับชมนะฮะ ประมาณนี้เลย ก็ความเกลือของผมก็มีให้ทุกคนดูในแต่ละวันอยู่แล้วนะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ให้ถึง 2,000 Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราเนี่ยไปสู่ 2,000 กันไวๆด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม